สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดตัวโฟกัสนั่งที่ปรึกษาอนุกมธ.Esport หวังภาครัฐหนุนตรงจุดวันที่สามธันวาคมนายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณสสฉะเชิงเทราเขตสี่พรรคก้าวไกลได้แถลงเปิดตัวคณะอนุกรรมาธิการการศึกษาอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมและ Esport สภาผู้แทนราษฎรโดยนายจิรัฏฐ์ในฐานะประธานอนุกรรมาธิการกล่าวว่าการก่อตั้งอนุกรรมาธิการชุดนี้เพื่อผลักดันและขับเคลื่อนวงการเกมและอุตสาหกรรมเกมของประเทศไทยทั้งนี้วงการเกมเติบโตในทุกระดับจากกิจกรรมเพื่อความบันเทิงขยับสู่ธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทสร้างรายได้อาชีพโอกาสและชื่อเสียงให้กับผู้เล่นนายจิรัฏฐ์ยังกล่าวด้วยว่าคณะอนุกรรมาธิการคณะนี้ประกอบด้วยบุคคลหลากหลายส่วนในอุตสาหกรรมเกมทั้งที่อยู่ในแวดวงสตรีมเมอร์อาจารย์นายกสมาคมเป้าหมายคือต้องการที่จะศึกษาสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนมาให้ข้อมูลรวมทั้งเราจะใช้ทุกกลไกที่เรามีสนับสนุนและส่งเสริมให้ธุรกิจเกมได้รับการสนับสนุนที่ตรงจุดจากภาครัฐสร้างความภาคภูมิใจรวมไปถึงสร้างรายได้ให้กับคนในวงการและประเทศชาติและหวังว่ารัฐบาลจะนำเอาข้อเสนอและผลการศึกษาของเราไปใช้พัฒนาอุตสาหกรรมเกมต่อไปทั้งนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่าในการประชุมคณะอนุกรรมาธิการมีโฟกัส จีระกุลนักแสดงชื่อดังซึ่งมีความสามารถและเป็นเกมเมอร์นั่งเป็นที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการชุดนี้ด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ